ตำแหน่งแชมป์เริ่มสั่นคลอน หลัง Isuzu Mu-X มาแรงในช่วงครึ่งหลังของปี จากความร้อนแรงของการมาในโฉม Mini Change งานนี้ทำแชมป์ตลอดกาลอย่าง Toyota Fortuner อาจเสียตำแหน่งเบอร์หนึ่งได้ในปีนี้ หลังยอดขายรวมขยับเข้าใกล้กันมากขึ้น ห่างกันเพียงไม่กี่ร้อยคันเท่านั้น ท่ามกลางการหดตัวของตลาดอย่างต่อเนื่อง ที่ตอนนี้ยังคงส่งผลกระทบต่อทุกค่าย สำหรับการรายงานยอดขายของรถยนต์อเนกประสงค์ พี พี วี ในเดือนสิงหาคมปีนี้ มียอดรวมจากทุกค่าย สองพันหกร้อยหกสิบเจ็ด คัน ลดลงจากปีก่อน สี่สิบเจ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ โดยรถขายดีที่สุดในกลุ่มนี้จะเป็นทางด้าน Isuzu Mu-X หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบแปด คัน ลดลง ยี่สิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ และมีส่วนแบ่งในตลาด สี่สิบสามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ถือว่ายึดเบอร์หนึ่งได้สองเดือนติดแล้วนะครับ และมีแนวโน้มครองตำแหน่งนี้ในเดือนถัดไปอีกด้วย ทำให้ Toyota Fortuner ตกลงอันดับสอง เป็นเดือนที่สองติดต่อกัน โดยในเดือนล่าสุดมียอดขายลดลงนะครับ อยู่ที่ แปดร้อยยี่สิบสอง คัน ติดลบจากปีก่อนมากที่สุดในกลุ่ม อยู่ที่ ห้าสิบเก้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ส่วนแบ่งในตลาด สามสิบจุดแปดเปอร์เซ็นต์ อันดับสามคือ Ford Everest ห้าร้อยสี่สิบสอง คัน ลดลงจากปีที่แล้ว ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ แชร์ส่วนแบ่ง ยี่สิบจุดสามเปอร์เซ็นต์ ส่วนอันดับสี่คือ Mitsubishi Pajero Sport หนึ่งร้อยสิบสาม คัน ลดลง ห้าสิบเอ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ จากปีก่อน มีส่วนแบ่งในตลาด สี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ และอันดับห้า Nissan Terra สามสิบสอง คัน โดยติดลบ ห้าสิบเจ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ และมีส่วนแบ่งในตลาด หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ และเมื่อดูยอดขายรวมตลอดทั้งปี พบว่าแชมป์เก่าอย่าง Toyota Fortuner มีโอกาสโดน Isuzu แซงได้นะครับ เนื่องจากยอดสะสม แปด เดือนแรกของปี ที่รวมทุกค่ายมียอดเกือบ สองหมื่นห้าพัน คันนั้น แบ่งเป็น Toyota Fortuner แปดพันเจ็ดร้อยสามสิบหก คัน อันดับสองตามมาติดๆกับ Isuzu Mu-X ทำยอดได้ แปดพันสองร้อยสี่สิบเจ็ด คัน ซึ่งตามหลัง Toyota เพียง สี่ร้อยแปดสิบเก้า คันเท่านั้น จากการที่ยึดเบอร์หนึ่งได้สองเดือนติดกันของ Isuzu และจากสถานการณ์นี้ Isuzu มีลุ้นแชมป์เบอร์หนึ่งแทน Toyota ได้ ทางด้านอันดับสาม Ford Everest มียอด ห้าพันห้าร้อยหกสิบสี่ คัน ตามมาด้วยอันดับสี่ Mitsubishi Pajero Sport หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบหก คัน และสุดท้ายกับ Nissan Terra สองร้อยเจ็ดสิบแปด คันครับ และทุกคนมีความเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ